ถึงตาคุณแบนแล้ว
ได้ฝั่ง blue ป่ะได้ฝั่ง blue ป่ะ ได้ first pick มาเดี๋ยวดูกันเลยนะผมว่าถ้าเราได้เกิดมาเราจะได้ map ตัวเองหรือเปล่านะครับผมหลังจาก episode ที่แล้วของตัวเองคือตอนขึ้นบ้านฝั่งตรงข้ามใช่ไหมที่ฝั่งตรงข้ามมันเป็นทีม blue อ่ะผมไม่เห็นธีมบ้านมันนะครับผมเอ้ยหรือว่ายังไงอ่ะป่ะไปดูในมุมมองตัวเองเลยครับ โกลเด้นเติมเกมปรับราคาใหม่ยกแผงในเว็บมีมากกว่า 50 แพ็คคูปองและเติมไวเข้าภายใน 5 นาที มีทั้งเติมในเว็บและในไลน์เติม RoV บนเว็บได้เร็วสุดๆเพียงแค่ใช้เลข Open ID ตลอด 24 ชั่วโมงพร้อมบริการเติมเกมอีกมากมายต้องโกลเด้นเติมเกมนะครับผมโอ้โหหอนอีกแล้วบลู ใครกำลังหาขอแนะนำแอดมินต้น TP7 มีให้เลือกเยอะ skin rare เพียบและมีผู้ติดตามเพจมากกว่า 200,000 คนชื่อเพจใต้คลิปครับผม
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
โอ้ เนี่ย เอ้าแล้วอยู่ฝั่ง blue มันก็เป็นธีมของเรา อะไรอ่ะคือ มัน <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวผมเริ่มงงๆแล้วเนี่ยมันก็มีธีมโคนันไอ้ตรงนี้อยู่ด้วยหรอแล้วฝั่งตรง <laughs> คือแบบมันจะเป็นแค่มุมมองที่ตัวเองเห็นอย่างเงี้ยหรอคือรีวิว map โคนัน map โคนันใน episode 2ของคีบถือดาบได้อยู่ฝั่ง blue สักทีได้เห็นฝั่ง blue ของตัวเองครับโคตรสวยเลยแต่ฝั่ง red คือมันไม่มีอะไรแล้วหรออะไรว่าจะเล่นวิปอ่ะเอาเลยครับอยากเล่นอะไรเล่นเลยครับผมเต็มที่นะแต่ก็ประมาณนั้นแหละนะครับผมเนาะให้ทุกคนได้เห็นกันเลยคลิปนี้น่าจะจบแค่นี้หรอคนดู <laughs> ว่าโอเคก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านก่อนด้วยนะผมเราสู่คิวดาบ Channel นะครับผมเนาะก็มาดูการรีวิว map เป็นครั้งที่2เลยนะครับผมในฝั่ง blue เนาะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมเนาะแล้วก็มาดูการเดินเกมของคิวถือดาบด้วยประมาณนั้นแหละผมมีแค่นี้แหละคลิปของคิวถือดาบอะ <laughs> ว่าโอเคก็นั่นแหละเกมนี้มันก็เหมือนฝั่ง red ตอนที่เราได้รีวิวไปปะมันเหมือนกันเลยนะผมแต่แค่ตอนที่เราเกิดมาในฝั่ง blue อะไอในฝั่ง red มันจะเป็นเฮลิคอปเตอร์ใช่ปะในฝั่ง blue นี้มันจะเป็นแบบรถตำรวจนะครับผมมันเปลี่ยนธีมนะเว้ยคนดูอย่างเท่อะฝั่ง blue เราหมายถึงตำรวจไงฝั่ง red ก็หมายถึงโจรนะผมโจรขี่เฮลิคอปเตอร์แล้วก็แบบตำรวจก็นี่ไงรถตำรวจนะครับผม CSGO <laughs> ว่าโอเคฟาร์มกันไปเรื่อยๆรอเลเวล4แล้วก็จัดการฝั่งตรงข้ามให้สิ้นซากนะครับผมป่ะโอเคค่อยๆเล่นคิวดาวเล่นพันนิดเลยละกันนะครับผมแล้วก็ ส่องดึบมาเลยป่ะเดี๋ยวเรามาเล่นฝั่งตรงข้ามหน่อยแต่โหคาเฟนี่จะปั๊ม stack หรือเปล่าอ่ะเอ้ยใจเย็นอู้ดูคาเฟนี่เอ้ยไหวๆนะเดี๋ยวเจอโชว์เชยมัน flicker เฉยๆนะถ้ามันไม่ flicker นี่ผม2แล้วก็ย้ำ ulti เลยนะครับผมยังไงก็ไม่รอดแน่ฝั่งตรงข้ามน่าจะไปรีเลือดกันนะเอ้ยเดี๋ยวมีหน้ามันรีนี่หว่าคนดูมีหน้า ผมได้กลิ่นไอ้นั่นว่ะ ผมได้กลิ่นบีแจนว่ะผมว่ามันอยู่แถวนี้แน่เลยว่ะมันมา strike พวกเราปะวะมันจะมา strike อ๋อโอเคมันเหมือนจะกด ulti มั่วไปแล้วนะครับผมแล้วก็ได้มังกรฟรีละเฮ้ยฝั่งตรงข้ามมันยังไม่ตี dark เลยนะเอ้ยโอ้โหมันเป็นยาเขียวอะเราไม่เอาเหรอยาเขียวนี่ฟื้นฟู mana แล้วก็เลือดทุกๆ1วินาทีนะคือไม่ไปเอากันจริงเหรอผมเอานะขอบคุณนะครับผมเลยเพื่อนขอบคุณครับนี่ ฟื้นฟูอะไรเอ้ยเดี๋ยวมันอยู่ไหนนะฟื้นฟูพลังชีวิตสูงสุดและ mana 30% ทันทีและทุก1วินาทีจะฟื้นฟูพลังชีวิตและ mana 1%ภายใน30วิอย่างเงี้ยเฮ้ยเยอะนะเว้ยคนดู 1% นี่ไม่ใช่น้อยๆนะครับทุกวินาทีนะมันเยอะกว่าโมทอสอีกแต่โมทอสคือแบบมันจะฟื้นฟูเลือดแบบ 2% ทุกๆ2วินาทีนะใช่ป่าวะคนดูอันนี้ผมตก patch หรือเปล่าเนี่ยไม่ทราบเหมือนกันนะใคร main โมทอสบอกผมด้วยนะครับผม <laughs> ไปอันนี้ทุกคนมาศึกษาวิธีการเล่นเรียวมาใช่ไหมล่ะเดี๋ยวผมก็เล่นให้ดูแล้วกันนะครับผมประมาณนั้นคลิปถือดาบช่องนี้มีแค่เรียวมะเพียงตัวเดียวนะครับป้ามันเป็นตัวอะไรผมยังไม่ทราบเลยซินเนสเทรียเหรอ ไหวอยู่มั้งไฮโน่กลับมาแล้วแล้วก็ปาหอกเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยซินคุณเกินไปป่ะเฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ มันระเบิดตุ้ม เอ้ยผม ทุกคนครับแบบไม่ใช่ซินเนเทียเพิ่งปรับใหม่คนดูใจเย็นคือแล้วผมยังไม่รู้ pattern การเล่นมันเลยนะ <laughs> ผมยังมันเกิดใหม่ได้ไงวะนั่นแหละผมก็กำลังบอกอยู่เลยแบบเฮ้ยปกติไอ้ที่มันจะเกิดใหม่มันต้องแบบ7 stack ไม่ใช่เหรอวะแล้วอยู่ดีมันเกิดใหม่ได้ไงเอ้ยผมยังงงเลยคือแบบได้ไงวะอุ้ย flicker เปล่า Strike Generation สวยครับผมป้องไปหนึ่งทีแล้วก็ เจ็บๆแล้วก็เบิ้ลเลยสวยครับลาวิวคุณจะต่อหรือเปล่าแต่โดนนะคือตอนเนี้ยมันไม่มี mage กับ carry เอ้ยมันไม่มี mage กับ roam แล้วนะผมเราสามารถจัดการ carry มันได้ง่ายๆเลยนะผมป้อง เรียบร้อยโดนเรื่อยๆโดนเรื่อยๆโดนซอยยิกๆเลยแต่ผมไม่เห็นซินเนสเทรียนะเพื่อนเราน่าจะตีเลนล่างกันได้มั่งเดี๋ยวผมไปจัดการเลนกลางให้เพื่อนกันก่อนนะครับผมป่ะโอเคค่อยๆเล่นกันไปฮิวดับค่อยๆเล่นกันไปเฮ้ยเกมนี้ก็สนุกนะว่าไปเซ่แล้วก็1ดึบ2ดึบ หุ้ยซินเนสเทียก็เจ็บๆนะถ้ามา stack เต็มแล้วไงต่อคนดูซินเนสเทีย stack เต็มแล้วไงต่อไม่ทราบเหมือนกันนะ <laughs> stack เต็มแล้วไงต่อไดโนสแลชโอเคไม่มีอะไรเลยอันนี้ผมกด3มา บิเจนใจเย็นน้องน้องเอ้ยเดี๋ยวผมโดนมัน knock up ได้ไงวะใจเย็นมูมูลาช่วยด้วยไดโนสแลชไดโนสแลช แรงมากเลย นี่ประมาณนี้คนดูไดโนสแลชแรงนะเว้ยเฮ้ยก็อย่าหมิ่นนะอย่าหมิ่นนะ <sighs> ผมกด3มากับลูกเพจนะครับผมเนาะจะเป็น carry กับ roam นะก็ offlane กับ mage ก็โอ้โหทั้งไฮโน่ทั้งมูลาดมาครบเซตเลยไฮโน่ผมก็ไม่ให้เล่นนะไม่มูลาดผมยิ่งไม่ให้เล่นเลยเกมนี้มีมูลาดด้วยก็ดูทรงอีกทีละกันครับว่าเกมนี้เราจะไหวหรือเปล่านะครับผมเนาะ roam flick แล้วก็สลับเลนโอเคครับผมได้ครับเดี๋ยวผมขอทำอะไรเสร็จหมดแล้วก็ไปเล่นบนดีกว่าตะกี้ผมโดนบิเจนมันลาดบูด้วยนะดีที่เราไม่ตุยนะครับถ้าเราตุยเนี่ยแย่เลย การเดินเกมของเรามันจะเพี้ยนเลยนะครับไหนสลับวะมูลาด ผมไม่เข้าใจบริบทพูดมันวะ <laughs> สลับเหรอ สลับเหรอ <laughs> ไปโอเครีบๆไปรีบๆไปมูลารีบๆไปรีบๆไปโอเคเราเน้นฟาร์มให้หมดซิเนสเทรียจะเล่นต่อหรือเปล่าไม่รู้นะเพื่อนเราไม่อยู่เราไม่เล่นนะครับผมเนาะด้วยที่ความมันเป็นมีหน้าก็ใส่ปองเจ็บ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 โอเคไฮโน่เฮ้ยคุณทำอะไรไฮโน่ผมคุณทำอะไรไฮโน่ผมโอ้แต่มันมีซิเนเทียหนึ่งดึบสองดึบเพื่อนหนีก่อนผมยังไม่รู้ pattern การเล่นมันนะแต่ก็ strike มันได้นะ strike มันได้นะป้อง เรียบร้อย strike สวยครับผมก็เฮ้ยหนึ่งหนึ่งดึบไม่พอหนึ่งหนึ่งดึบได้แค่หนึ่งดึบแล้วก็พยายามจ่าย skill 2ไปเรื่อยๆบูเช็คเทียนเสีย flicker ไปแล้วไหวกันอยู่นะครับน่าจะได้บนรัวๆนะครับเฟนนี่ตีบ้านไปแล้วแล้วก็ยังเหลือ creep อยู่นะผมก่อนที่เราจะมาตี creep แล้วก็โอเคตี creep ก่อนตีบ้านก่อนตีบ้านโอเคเอ้ยลาวิวเฮ้ยลาวิวสู้นะเนี่ยลาวิวเหมือนสู้ชีวิตนะเนี่ย flicker เรียบร้อยแล้วโป่งเซเรียบ <laughs> เพื่อนเรานี่เล่นอย่างกับ Pro League เลย roam กับ carry เราเจอไรเวทหมดเจอไรเวทหมดซิเนเทียไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่นไม่รู้ rework อะไรแต่มันโหดหรือเปล่าวะคอนโดใคร main ซิเนสเทรียแล้วซิเนสเทรียปรับใหม่ทุกคนบอกได้นะผมว่าความสุดโหดของมันอยู่ที่ไหนไม่ทราบเหมือนกันเพราะว่าอันนี้ผมก็เพิ่งเจอนางเกมแรกครับประมาณนั้นนะซิเนสเทรียแต่ก็ ไม่รู้ดิเกมนี้เกมเราน่าจะนำแล้วมั้ง ดูกันเรื่อยๆครับ ตังเรา 5,100 ฝั่งตรงข้ามยัง 3,400 นะตังผมโคตรเยอะเลยเดี๋ยวรอได้ของสักนิดสักหน่อยแล้วก็เดี๋ยวออกรองเท้ากันซีซีนะเผื่อบิแจนมัน knock up เราหรือว่าโดน Double Trouble ลาวิลหรือไม่ก็โดน ulti ของบูเช็คที่เอ้ยโดน ulti ของอิลูเมียนะครับผมอย่าพูดอย่างนี้คิวดาบเดี๋ยวโดนนะคิวดาบโดนนะโดนนะใจเย็นนะแล้วตะกี้ผมพูดเรื่องของเจบูเยอะด้วยใช่ปะเฮ้ย เหมือนเรากดมากัน3คนเลยว่ะคนดู <laughs> เฮ้ยซิเนเทียใจเย็นพี่ชายเฮ้ยซิเนเทียมันเล่นอะไรอ่ะเอ้ยผมไม่รู้เหมือนกันนะไอซิเนเทียมันเล่นอะไรอ่ะ flicker flicker ยัดเลยอุ้ยเจ็บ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 หน่อยเจ็บเจ็บนิดนึงเจ็บเจ็บนิดนึงอุ้ยโดนรัวๆโดนรัวๆเอา strike โดนนะหนึ่งดึงไม่พอแจ๊เลยแต่แจ๊ไม่โดนไม่เป็นไรครับโอ้โห quad kill คลิปถือดาบ assist ล้วนเลย <laughs> คลิปถือดาบ mega kill อุ้ยโหดครับคาเฟนี่ทีมเราอุ้ยโหดโหดจริงๆสมแล้วที่เป็น main carry ประจำช่องคลิปถือดาบ <laughs> โอ้เดี๋ยวโอ้ผมต้องตีบ้านคนเดียวใช่ไหม โอเคครึ่งหลอดเล่นไงต่อมีนเราเอาไงต่อเรามีทั้งมีนทั้งซิปไงแต่เฮ้ยบีบีแจนเล่นอะไรโดน strike ดิโดน ซิเนเทียมัน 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 ก็ซิเนเทีย ซิเนเทีย มันประมาณนี้ละ มันมาเข้ามาทำไมเข้ามาแล้วก็จะเซเซเดี๋ยว flicker แล้ว flicker แล้วเน้นตีป้อมไปก่อนครับเน้นตีป้อมไปก่อนโอเคป้อมแตกไปแล้วไฮโน่จะย้อนเวลาชุบป้อมเหรอไฮโน่จะชุบป้อมมือหรืออะไรเดี๋ยวเราตี dark กันก่อนไหมแล้วก็ขึ้นบ้านฝั่งตรงข้ามกันเลยหรือว่าจะเอาป้อม2ก่อนแต่คาเฟนี่ของเราเลือด low แล้วอะเราไม่เสี่ยงดีกว่านะครับ โอเคชาร์จเต็มแล้วตายซะเถอะ patch นี้มันเป็น patch carry กับ mage ป่ะคนดูช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้ MVP นะประมาณนั้นยิ่งแบบถ้าทีมเราเอาโกเวล่ามาอย่างเงี้ยเลอะเทอะไออุ้ยขอบคุณมูราที่มารับ Double Trouble ให้ครับผมครับปล่อยกลางน่าจะจบเลยนะโอเคขอบคุณมีนนะ <laughs> นี่ไงลูกเพจคลิปถือดาบรู้งานจัดนะครับผมเกมนำเมื่อไหร่เราตี dark เสร็จปุ๊บ8นาทีปล่อยกลางเอ็นบ้านฝั่งตรงข้ามได้เลยนะครับผมเราพยายามที่จะหนี ulti ของอิลูเมียแล้วแต่ก็ไม่โดนสักทีอะป่ะเราก็น่าจะจบแล้วป่ะมีน่าพยายามสู้นะอันนั้นคือสู้สุดชีวิตของมีน่าแล้วเอ้ยโอ้โหแต่มีน่ามันหมุนเป็นลูกข่างเลยโอเคแต่ก็สู้อะไรไม่ได้แล้วนะครับผมเดี๋ยวรอคลิปมาสักหน่อยละกันครับมูลาดไดโนสแลชโอ้ไดโนสแลชไม่โดนเลยไม่เป็นไรครับเอ้ยเฮ้ยโดนนะป้อง เจ็บเจ็บฟันเลย <laughs> อุ้ยคาเฟนี่เรายังฟรีคาเฟนี่กูยังฟรีเอาโดนนะป้อง เจ็บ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 โอ้โหในป้อมเลยเหรอน้องในป้อมเลยเหรอโอ้โหแป๊บนึงคลิปมันตีเอ้ยป้อมมันตีผมป่ะเดี๋ยวเราตีบ้านดีกว่าเอ้ยแต่ซินเนเทียมันซินเนเทียซิน อาจจะโอเค <laughs> ป่ะจบแล้วนะผมสำหรับ map การ collaboration กับโคนันล่าสุดเหรอ เนี่ยตอนเวลาผมขึ้นบ้านฝั่งตรงข้ามนี่คือผมก็ไม่เห็นนะคือมัน หรือว่ามันจะเป็นแบบการเสียเปรียบเรื่องการขึ้นบ้านวะแบบมันตาของเรามันจะไม่คุ้นชินกับ map ใหม่ใช่ปะหรือว่ายังไงอันนี้ไม่ทราบนะหรือว่าผมโหลดทรัพยากรไม่ได้วะเฮ้ยผมโหลดทรัพยากรมาหมดแล้วนะเฮ้ย ได้ยังไงอ่ะไม่รู้เหมือนกันนะผมแต่ก็ประมาณนั่นแหละถ้าเราได้อยู่ฝั่ง blue เราก็จะได้เห็นแค่มุมมองฝั่ง blue เท่านั้นนะครับผมถ้าเราเกิดฝั่ง red เราก็จะได้เห็นแค่มุมมองของฝั่ง red เท่านั้นนะครับผมป่ะประมาณนี้ละกันถือว่าได้รู้เรื่องกันแล้วนะป่ะงั้นก็จบละสำหรับคลิปนี้นะครับผมแต่คาเฟนี่ไม่ได้เอ็มเนี่ยคือ อะไรฮะอันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องครับ <laughs> อันนี้ไม่ใช่เรื่องแล้วก็คือ <laughs> แล้วงั้นก็จบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะผมคลิปหน้าก็ฝากกดติดตามคลิปสื่อดาบกันด้วยนะผมป่ะในคลิปนี้ก็มีละสวัสดีครับบ๊ายบาย